นั่งรอฉันตรงนี้ก่อนนะแก สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอทราบชื่อและนามสกุลด้วยค่ะ
สวยไม่สั่งสว่างคาตาค่ะ
มีอาการอะไรนะคะ
วันนี้ล่ะค่ะ มีไข้ไอเจ็บคอปวดหัวตัวร้อนนอนไม่หลับกระสับกระส่ายตับพิการอาหารไม่ย่อยลิ้นก่อยไม่รู้รสท้องอืดไม่ตดมีกรดในกระเพาะ ไม่แน่ใจว่าเป็นโควิดไหม แต่ที่บ้านเป็นโควิดกันหมดเลยค่ะ
ค่ะงั้นนั่งรอพบแพทย์ตรงนี้ก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณสวยไม่สั่งสว่างคาตาไหมคะ
ใช่ค่ะ ดิฉันสวยไม่ส่างสว่างคาตาค่ะ
ค่ะจากผลการตรวจนะคะคนไข้ผลออกมาว่าคนไข้เนี่ยเป็นโควิดนะคะ
อะไรนะคะ
เป็นโควิดค่ะ
อ๋อโควิดแล้วคะคุณหมอ
ค่ะเดี๋ยวหมอจะจัดยาให้คนไข้นะคะเดี๋ยวเชิญคนไข้ไปนั่งรอด้านนอกก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คือมั่งเจอ
คืออยู่เธอก็คือกูสิเป็นนี่นะ
ขอเชิญคุณสวยไม่สางสว่างคาตารับยาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ นี่จะเป็นยาทั้งหมดของวันนี้นะคะ ค่าบริการทั้งหมด สองพันห้าร้อย บาทค่ะ
สองพันห้าร้อยบาท ทำไมมันแพงขนาดนั้นล่ะคะคุณหมอ ขอใบรับรองแพทย์ได้ไหมคะ
ทางคลินิกไม่สามารถออกใบรับรองแพทย์ให้ได้นะคะ
เอาโอเคค่ะหมอ สวัสดีค่ะ ปามึงเมียบานเท่ากับ ไปก็มาแกฉันมีเรื่องจะบอก
ว่าไง
ฉันเป็น
เป็นไร
ฉันเป็นโควิดอะฉันว่าเราห่างๆกันก่อนดีกว่า
ไม่แต่เรามาด้วยกันไงเราต้องกลับด้วยกัน
แกเมื่อกี้ค่ารักษามันแพงมากเลยตั้งสองพันห้าขอใบรับรองแพทย์ก็ไม่ได้คลินิกอะไรก็ไม่รู้
มันก็ปกติไหมอ่ะคลินิกดังๆอย่าคิดมากกลับไปเถอะ
ไป
เฮ้ยแกดูข่าวนี่ดิไม่รู้ว่าข่าวจริงหรือเปล่านะเห็นคนแชร์กันเยอะมากเลยนี่
หืม ไหน ขอดูหน่อยอุ้ยคุ้นๆเหมือนคลินิกที่เราไปกันมาเมื่อกี้เลยอะแก
คงไม่ใช่หรอกคลินิกดังแล้วก็เปิดมานานแล้วกลับกันเถอะเฮ้ยนี่มันคลินิกที่เราไปมาเมื่อวานนี่ไม่ได้การละ
ไปส่ง report บัตรแบงค์ดีกว่าพรุ่งนี้อืม ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลแก เปิดดูทีวีช่อง เอ็ม ที ยี่สิบสี่เร็ว ฉันเห็นข่าวที่เราคุยกันเมื่อวานอ่ะ ไม่รู้ใช่คลินิกเดียวกันไหม แต่แกลองเปิดดูนะ ฉันคิดว่าใช่อ่ะ
โอเค โอเค เดี๋ยวฉันรีบเปิด
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เอ็ม ที News รายการที่จะทำให้คุณรอบรู้ทันเหตุการณ์ข่าวสารวงการแพทย์ค่ะ พบกับดิฉันสุทธินี
ดิฉันพัสวีค่ะ
และดิฉันศศิขวัญค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเรามีประเด็นข่าวที่น่าสนใจมากมายอยู่หลายประเด็นเลยค่ะ เราจะมาเริ่มกันที่ประเด็นแรกนะคะ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพร่วมกับตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค บุกรวบนางสาวแนนหมอเถื่อนเจ้าเดิม เพิ่งพ้นคุกมายังไม่เข็ดกระทำความผิดซ้ำ โดยนางสาวแนนนะคะแอบอ้างเอกสารการแพทย์จริงไปให้บริการตามคลินิก สร้างความเสียหายให้กับผู้รับบริการหลายรายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก จนถึงปัจจุบัน อีกทั้งยังพบว่ามีคดีติดตัวถึง สิบสาม คดี แถมเพิ่งเพิ่งพ้นโทษจำคุกแต่กลับไม่สำนึก ยังกระทำความผิดซ้ำอีกเช่นเคย
จนในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ สี่ กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค ก็สามารถจับกุมตัวนางสาวแนนได้ที่บ้านพักจรัญสนิทวงศ์
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องหมอน้องหมอลองลองเปิดดูข่าวที่พี่ส่งให้ในแชทหน่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ แป๊บนึงนะคะ เฮ้ย คุณพยาบาล ทำไมคลินิกเราถึงเป็นข่าวฉาวได้ขนาดนี้คะ
เราจะทำกันยังไงดีคะคลินิกของเราเริ่มเป็นข่าวดังในโซเชียลแล้ว
งั้นฉันคิดว่าเราควรปิดคลินิกนี้ค่ะ คุณคิดว่ายังไงบ้างคะ
ดีเลยค่ะน้องหมอเดี๋ยวพี่จะรีบเก็บของนี้ด้วยนะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวฉันไปหาคุณตอนนี้นะคะ คุณสะดวกไหมคะ
สะดวกค่ะมาเลยค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะคุณตำรวจมาทำอะไรบ้านดิฉันคะ
สวัสดีค่ะ เราได้รับแจ้งและมีหมายจับว่าคุณกระทำความผิดโดยประกอบวิชาชีพเวชกรรมโดยไม่รับอนุญาต และดำเนินการสถานพยาบาลโดยไม่รับอนุญาตค่ะ
คุณตำรวจมั่วหรือเปล่าคะฉันมีใบประกอบวิชาชีพนะคะ
ฉันมีหมายจับนะคะ
งั้นฉันขอตรวจสอบเอกสารได้ไหมคะ
ได้ค่ะคุณตำรวจ
หัวหน้าดูนะคะ รูปก็ผิดลายเซ็นก็ปลอม ชื่อตรงนี้ก็เหมือนแปะออกมาดิฉันคิดว่านี่ใบปลอมแน่เลย งั้นเราไปให้ปากคำเพิ่มที่สถานีตำรวจด้วยค่ะ
ไม่นะคะคุณไม่ทำค่ะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหากระทำความผิดตามพระราชบัญญัติวิชาชีพเวชกรรมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ฐานประกอบวิชาชีพเวชกรรมโดยไม่ได้รับอนุญาต ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน สามหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับกับนางสาวแนน ก่อนควบคุมตัวไปสอบสวนต่อไป
และในกรณีที่พบหมอเถื่อนให้บริการในคลินิกนั้น นอกจากบทลงโทษตามพระราชบัญญัติวิชาชีพเวชกรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ตัวผู้ดำเนินการสถานพยาบาลก็จะถือว่ามีความผิดตามพระราชบัญญัติสถานพยาบาล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ตามมาตรา สามสิบสี่ ในฐานปล่อยปละละเลยให้บุคคลอื่น ซึ่งมิใช่ผู้ประกอบวิชาชีพทำการประกอบวิชาชีพในสถานพยาบาล มีระวางโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และอาจจะมีคำสั่งตามมาตรา ห้าสิบ ให้ปิดสถานพยาบาลเป็นการชั่วคราว สามสิบ วันด้วยค่ะ
ค่ะ ก่อนที่จะจบนะคะ เราไปรับชมคลิปน่ารักน่ารักสักหนึ่งคลิปกันค่ะ
若是月亮还没来，路灯也可照窗台，照着白色的山茶花微微开。若是春风还没来，晚风也可吹入怀。